กับหมาเมา บรรยากาศเช้าๆ กับหมาเมาสองตัว
<laughs> บรรยากาศเช้าๆ กับหมาเมาๆ สองตัวหยอกกัน เอ้า อ้วน แต่มีอันหนึ่งสิให้เบิ่งพี่น้อง ลุงกินน้ำตอนเช้า เช้าๆ เลยพี่น้อง ลุงกินน้ำ บ่ตกทางไหน พาเบิ่ง อุ้ย ลงบ้านหัวฝายเลย ลงซื้อเฮียนพ่อใหญ่หมานเลยว่ะ ลุงกินน้ำมารับบ่พ่อใหญ่หมานติ ลุงกินน้ำ พ่อใหญ่หมานกำลังขึ้นสวรรค์ ไปดีเด้อพ่อใหญ่หมานเอ้ย ไต่สายรุ้งขึ้นไปพุ้นละ ไปเป็นเทวดาพุ้น เอาเบิ่งลูกสาว เอาหยอกกัน อ่ะ พุ้น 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 เอา เอา ว้าย ตะกี้บ่อยากเล่น เอา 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 เอาพุ้นน่ะ เอาพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น เอา <laughs> มาใกล้เลยหยอกกันดีคัก เอา เอาแม่ เอาแม่แต้ม เอาแม่แต้ม คาบคอแต้ม เออ คาบคอแต้ม คาบคอมาเลย กึบ อ่ะ กึบ นั่น นั่น ตะกี้คาบคอแล้ว ตะกี้คาบคอแล้ว ไปแล้ว สลายไปแล้ว สบายไปจอยพี่น้อง ธรรมชาติตอนเช้า สวยงาม สดชื่น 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 อุ้ย เมื่อยแล้ว เมื่อยหยอกกันแล้ว พาเบิ่งเห็ดพี่น้อง เห็ด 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 เห็ดอะไร เขาเอิ้นเห็ดหยังก็บ้านเจ้า นี่ เขาเอิ้นเห็ดตะป้อ หน่วยน้อยๆ เห็ดตะป้อ คันใหญ่กว่านี้เอิ้นเห็ดตะปู หน่วยเท่ากำปั้น เห็ดตะปู เกิดบ่หลายดอกพี่น้อง เกิดน้อยๆ หนึ่ง คลิปนี้ก็พาชมธรรมชาติยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า